แอล ที Live Station สวัสดีครับ สำหรับวันนี้นะครับจะมาแนะนำเทคนิคการ เข้าควบคุมโทรศัพท์มือถือ แอนดรอยน์ โดยใช้คอมพิวเตอร์นะฮะ สำหรับใครที่มีโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ๆนะฮะ ซึ่งเป็น แอนดรอยน์ ที่ไม่ต่ำกว่า สี่จุดสอง นะฮะ สามารถ ใช้วิธีนี้ได้ โดยการลำดับแรกโดยการให้ไปดาวน์โหลดโปรแกรม TeamViewer มาครับ ดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งลงเครื่องได้เลย ของผมเป็น TeamViewer เวอร์ชันเก้า นะฮะ แล้วก็เปิดขึ้นมาปุ๊บ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ ซึ่ง ในอีกส่วนหนึ่งเราก็ต้องดาวน์โหลด TeamViewer ของ แอนดรอยน์ ลงเครื่องโทรศัพท์มือถือของเรา ปุ๊บ เมื่อเราเราดาวน์โหลดลงมาแล้วนะฮะ ตรง ให้เปิดแอปพลิเคชัน TeamViewer TeamViewer Quick Support แล้วก็ มันจะมีรหัส ไอ ดี ของคุณให้ ส่วนนั้นน่ะ เอามาใส่ตรงช่องนี้ครับ ตรงช่อง Partner ไอ ดี ของผมก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ซึ่ง เราก็กดปุ่ม Connect ทีนี้ในหน้าจอโทรศัพท์มือถือนะฮะ จะมีแจ้งเตือนมาว่า อนุญาตการสนับสนุนระยะไกล เราก็กดอนุญาตไปนะฮะ ปุ๊บ มันก็จะทำการเชื่อมต่อระหว่างมือถือของเราแล้วก็คอมพิวเตอร์ของเรา ซึ่งหน้าจอหลักก็จะเป็นรายงานเกี่ยวกับสถานะของเครื่องครับ ก็จะมี ซี พี ยู ทำงานกี่เปอร์เซ็นต์ แรมทำงานกี่เปอร์เซ็นต์ เอ่อ แบตเตอรี่ หน่วยความจำ แล้วก็ข้อมูลอื่นๆนะฮะ เราสามารถเข้ามาดูไอ้ตรงแอปพลิเคชัน หรือว่า process ที่กำลังทำงานอยู่ได้ เหมือนเรา ไปแบบจัดการได้ทุกอย่างของเครื่องนะฮะ คือเป็นการเข้าควบคุมโดยโดยตรง ซึ่งสามารถทำได้แทบทุกอย่างนะฮะ นี่ สำหรับ วิธี ซึ่งเราจะใช้เครื่องของเราอย่างไงนั้น ตรงนี้ครับ ตรง มุมซ้ายบน ตรงคำว่า Remote Control ครับ คลิกเข้าไปปุ๊บ อ่า ทีนี้ก็จะมีข้อความขออนุญาตเข้าเข้ามาทาง มือถือของเรา แล้วก็กดปุ่มอนุญาตไปครับ กดหนึ่งครั้ง ซึ่งทีนี้ หน้าจอคอมพิวเตอร์ของเราก็จะแสดง เป็นหน้าจอเดียวกับโทรศัพท์มือถือของเราฮะ เราสามารถ ทำอะไรทุกอย่างเหมือนเราใช้มือถือได้เลยนะฮะ อย่างเช่น อันนี้เป็นเครื่องของผม ซึ่งหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ กดปุ่ม Home แน่ จะเป็นหน้าตาเดียวกับมือถือเราเลย สังเกตตรงจอมือถือครับ เมื่อเราทำทำอะไรลงไป อย่างเช่น กดเข้าเมนูปุ๊บ ตรงเครื่องของเราก็จะเข้าเมนูด้วย ซึ่งมันจะเป็นการทำงานพร้อมกันครับ คล้ายๆกับว่ามีผู้ใช้สองคนภายในโทรศัพท์เครื่องเดียว เป็นการควบคุมการทำงานโดยตรงนะฮะ โดยใช้โปรแกรม TeamViewer ซึ่งตรงนี้เราสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้หลายอย่างฮะ อย่างเช่น การถ่ายเซลฟี่ <laughs> หลักๆของเราเลย เราสามารถเข้ากล้องเข้าใช้งานกล้องแล้วก็ควบคุมกล้องได้โดยตรงนะฮะ อันนี้ก็ หน้าจอมือถือเป็นยังไง มันก็มาออกตรงหน้าจอคอมของเราด้วย ประมาณนี้ ประมาณนี้นะฮะ ซึ่งสำหรับไอตัวนี้เนี่ยมันดีอยู่อย่างหนึ่งคือมันเป็นโปรแกรมที่ใช้ฟรีครับ แล้วก็สามารถหาดาวน์โหลดได้ ชื่อโปรแกรมว่า TeamViewer นะฮะ เดี๋ยวผมจะลงลิงก์ให้ การตั้งค่าหรือว่าการติดตั้งอะไร เดี๋ยวผมจะโพสต์เป็นบทความบอกใน ดับเบิลยู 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 ดอท แอล สาม ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช นะครับ สามารถเข้าไปติดตามได้ สำหรับวันนี้นะฮะ ก็ ไม่มีอะไรละ การทำงานก็ สามารถใช้เมาส์ครับ ควบคุม ควบคุมได้ ถ้าสมมุติเราจะควบคุมกล้องถ่ายรูปอย่างเงี้ย เราก็กดปุ่มชัตเตอร์ผ่านคอมได้ ซึ่งโทรศัพท์มือถือเนี่ย ไม่ว่ามันจะอยู่ส่วนไหน อยู่ที่อื่น อยู่ยังไงนะฮะ ก็เราสามารถเข้าควบคุมได้ ซึ่งตรงนี้เนี่ย จำเป็นต้องมีอินเทอร์เน็ตที่มีความเร็วสูงพอตัว ถ้าในมือถือก็แนะนำให้ใช้ wireless นะฮะ อย่าใช้ สามจี ฮะ เปลืองมาก <laughs> ผมเคยลองทีหนึ่ง สามจี หมดในภายภายในเวลาเพียง สาม นาทีฮะ ครับ อ่า เดี๋ยวผมจะลองถ่ายรูปให้ดูนะฮะ กดชัตเตอร์ตรงนี้นะฮะ ปุ๊บ นี่ก็จะมีรูปมาให้ ประมาณนี้นะครับ ทำงานได้ทุกอย่างเหมือนเราใช้โทรศัพท์มือถือเลยครับ เออ แล้วก็ มีอีกอย่างหนึ่งคือประโยชน์ของมันคือสามารถใช้รับสายได้ครับ เมื่อมีคนโทรมา ตอน ตอนที่เรายังเชื่อมต่ออยู่เนี่ย เมื่อมีอะไรโทรมานะ เราสามารถกดรับโทรศัพท์มือถือ โดยการ ไม่ต้องลุกไปรับนะฮะ เราสามารถกดรับจากตรงนี้ได้เลย แล้วก็กดปุ่มเปิดลำโพงก็ได้ เนี่ยฮะ เราก็สามารถใช้งานได้ทุกอย่างเหมือนเป็นโทรศัพท์เครื่องหนึ่ง แต่โดยเราไม่ต้องไปจับไปถือโทรศัพท์ เราสามารถควบคุมได้ผ่านคอมพิวเตอร์ครับผม ก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับทริปนี้ในการควบคุมโทรศัพท์มือถือด้วยคอมพิวเตอร์ สำหรับใครที่มีปัญหาการใช้งานหรือว่าไม่เข้าใจตรงส่วนไหนนะครับ สามารถสอบถามได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท แอล สาม ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช ครับผม สำหรับวันนี้ แอล ที Live สวัสดีครับ